เปลี่ยนเกม Jisaw ที่เล่นเพื่อความสนุกเพียงอย่างเดียว กลายเป็นเกม Jisaw ที่เล่นและได้ความรู้ บวกกับความสนุกไปด้วยพร้อมกันทำง่ายๆแบบนี้เลยครับ สมัครเป็นสมาชิกในเว็บไซต์ im a puzzle dot com กันแล้วใช่ไหมครับ สวัสดีสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Teachdent Share นะครับ คลิปนี้เป็นตอนที่ สอง ของการสร้างเกม Jisaw ในเว็บไซต์ im a puzzle dot com นะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปแรกและยังไม่ได้สมัครเป็นสมาชิกเนี่ย ก็แนะนำให้สมัครเป็นสมาชิก และแนะนำให้ดูคลิปแรกก่อนนะครับ ในวันนี้ครับมีวิธีการง่ายๆนะครับในการทำให้เกม Jisaw เนี่ยเป็นเกมที่เล่นแล้วได้ความรู้ บวกกับความสนุกไปด้วย จะมีวิธีการอย่างไร เดี๋ยวเราติดตามกันในคลิปนี้นะครับ ก่อนจะไปดูฝากกดติดตามก่อนครับ ฝากกด Subscribe ด้วย ฝากกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ Teachdent Share ก่อนนะครับ ไปครับ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลยครับ อันดับแรกนะครับเรามาเตรียมทรัพยากรก่อนนะครับ จะบอกเลยว่าขั้นตอนนี้เนี่ยน่าจะเป็นขั้นตอนที่นานที่สุดแล้ว ถ้าเกิดทำขั้นตอนนี้เสร็จนะครับ ก็ใช้เวลาในการสร้าง Jisaw เนี่ยแป๊บเดียวนะครับ วิธีการในการเตรียมนะครับ เราเตรียมอะไรบ้างหนึ่งเลยนะครับ เตรียมรูปภาพที่ต้องการจะนำมาสร้างเกม Jisaw นะครับ ก็เป็นภาพปกติแบบนี้ ซึ่งในที่นี้ผมขอยกตัวอย่างเกี่ยวกับแม่น้ำคงคานะครับ แต่ว่าถ้าเกิดคุณครูสอนวิชาอะไร ต้องการสอนเนื้อหาไหน ก็ใช้ภาพนั้นๆได้เลยนะครับ หลังจากนั้นครับให้นำภาพนะครับมาเปิดใน เว็บไซต์ Canva หรือใครจะใช้ Photoshop ก็ได้ ใครจะใช้ PowerPoint ก็ได้ ใครจะใช้ Canva ก็ได้ หรือใครจะใช้โปรแกรมอื่นๆในการนำรูปภาพเข้าไปก็ได้นะครับ แต่ว่าในที่นี้เนี่ยผมยกตัวอย่างด้วย Canva นะครับ ขออนุญาตดูขนาดของภาพก่อนนะครับ ตอนนี้จะเห็นว่าขนาดของภาพเนี่ยเป็น หนึ่งพันสองร้อย คูณ แปดร้อย พิกเซลนะครับ ผมก็จะกำหนดขนาดเองตรงนี้นะครับ หนึ่งพันสองร้อย คูณ แปดร้อย พิกเซลนะครับ แล้วกดสร้างดีไซน์นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ทำการอัปโหลดรูปภาพเข้ามานะครับ ให้เรียบร้อย ในที่นี้ผมก็จะอัปโหลดภาพเข้ามาในลักษณะแบบนี้นะครับ รูปภาพก็จะเข้ามานะครับ เราจะทำการเปิดภาพเข้ามาในลักษณะแบบนี้ หลังจากที่ได้ภาพมาในลักษณะแบบนี้แล้วนะครับ สิ่งที่เราจะทำต่อไปก็คือ การนำเนื้อหาหรือความรู้มาใส่ลงไปในรูปภาพแบบนี้เลยครับ โอเคนะครับ สังเกตในตอนนี้ผมได้ไปค้นหาเนื้อหาจากเว็บไซต์ธรรมดาทั่วไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Google Facebook หรือเว็บไซต์อื่นๆ แล้วทำการเลือกในส่วนที่เป็นส่วนสำคัญนะครับ แยกออกมาเป็น เก้า ข้อในลักษณะแบบนี้ ข้อที่หนึ่งเลยก็คือแม่น้ำคงคานะครับ ข้ออื่นๆถึงข้อที่เก้าเนี่ยก็จะเป็นส่วนสำคัญที่เราจะคัดเลือกมา หรือเป็นองค์ความรู้เป็นส่วนความรู้ที่คุณครูต้องการให้เรียนอ่านทำความเข้าใจได้ความรู้นะครับ ในที่นี้ผมก็ได้มา เก้า ข้อแบบนี้นะครับ เก้า ข้อในลักษณะแบบนี้เลย ส่วนจะสรุปสั้นยาวยังไงนะครับ ผมมั่นใจว่าคุณครูทำได้อยู่แล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะกลับมาที่ เว็บไซต์นะครับ Canva นะครับ แล้วเราก็นำข้อความมาใส่ในลักษณะแบบนี้นะครับ นี่เลยผมก็นำข้อความมาใส่ในลักษณะแบบนี้นะครับ ทีนี้สังเกตดูนะครับ ถ้าเกิดเรานำข้อความมาใส่เนี่ย มันอาจจะมองไม่เห็นนะครับ เราอาจจะเปลี่ยนเป็นสีขาวในลักษณะแบบนี้ก็ได้ นะครับ แล้วทำการเปลี่ยนฟอนต์สักนิดนึงนะครับ สมมุติว่าใช้ฟอนต์ฟ้ากว้างนะครับ ถ้าเกิดยังมองไม่เห็นแบบนี้นะครับ ผมแนะนำวิธีการแบบนี้เลยนะครับ ไปที่แทรกองค์ประกอบนะครับ แล้วก็ทำการแทรกรูปร่างเข้ามานะครับ ทำการนะครับทำรูปภาพเป็นสีที่ต้องการนะครับ สมมุติว่าในที่นี้ผมต้องการจะทำเป็นสีดำนะครับ ผมเลือกเป็นสีดำนะ นี่นะครับ เลือกเป็นสีดำแบบนี้ แล้วทำการปรับนะครับในส่วนของ ความโปร่งใสหรือ transparent นะครับอ่าลองปรับสักประมาณนี้ก็ได้นะครับ ตอนนี้ผมปรับอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า นะครับ โอเค แล้วก็นำภาพมาวางในลักษณะแบบนี้นะครับ หลังจากที่เราวางภาพแบบนี้แล้วนะครับ เราก็นำข้อความอื่นๆเข้ามานะครับ แต่ถ้าเกิดอยากให้มองเห็นชัดๆเนี่ย ลองนำเส้นตารางเข้ามาก็ได้นะครับ ผมจะลองนำตารางเข้ามานะ ลองกด enter นะครับ โอเค แล้วลองเซิร์ชคำว่าตาราง เก้า ช่อง ในลักษณะแบบนี้นะครับ ตาราง เก้า ช่องมีไหมนะครับ อุ้ยนะครับ น่าจะเอาแค่ตารางพอนะครับ อ่า ตาราง เก้า ไม่มีนะครับ ตาราง โอเคนะครับ ในลักษณะแบบนี้ แล้วหลังจากนั้นนะครับ ลองนะครับทำการขยับ นะครับ ลองทำการขยับ ลองเปลี่ยนดูนะครับว่าเราสามารถ ปรับ ขนาดได้ไหมนะครับ อ่า โอเค ตอนนี้มันน่าจะมากไปนะครับ อ่า ลบออกไปอันนึงนะครับ น่าจะเป็นลบหนึ่งแถว โอเค ตอนนี้ได้แล้วนะครับ เราก็ทำการขยายนะครับ ในลักษณะแบบนี้เลย ทำการขยายนะครับ ถามว่าเรานำสิ่งนี้ขึ้นมาทำไมครับ นำสิ่งนี้ขึ้นมาเพื่อที่เราเนี่ย จะได้วางข้อความลงไปได้ตรงกลางพอดีนะครับ เดี๋ยวเราสร้างขึ้นมาแบบนี้ก่อน หลังจากนั้นเราก็ทำการลบตารางออกนั่นเองนะครับ โอเค ในที่นี้ผมจะนำข้อความมาวางต่อนะครับ ถ้าไม่อยากเปลี่ยนฟอนต์หลายๆรอบผมแนะนำให้ทำแบบนี้นะครับ คัดลอกมาก่อนนะครับ กด Alt หรือ Alternate ค้างไว้นะครับ แล้วทำการใส่ลงไปทั้ง เก้า ช่องก่อน
A few moments later.
โอเคนะครับ ตอนนี้ผมได้นำความรู้นะครับ หรือว่าสิ่งที่ต้องการให้เรียนได้เนี่ย ลงมาใส่ใน รูปภาพครบทั้งหมด เก้า อันแล้วนะครับ ก่อนจะข้ามไปในส่วนของการบันทึกและการนำไปสร้างเนี่ย ผมอยากจะแทรกไอเดียเพิ่มเติมตรงนี้สักเล็กน้อยนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับสำหรับคุณครูคณิตศาสตร์อาจจะนำเป็นตัวเลขหรือโจทย์อะไรก็ได้นะครับ ลงมาในตารางนี้ให้ครบทั้ง เก้า ช่อง อาจจะเป็นการบวกการลบการคูณการหาร หรือถ้าเกิดเป็นคุณครูภาษาไทยนะครับ อาจจะเป็นคำศัพท์ต่างๆ คำที่เด็กๆต้องรู้ประจำชั้นนั้นๆนะครับ ระดับชั้นนั้นๆ หรือถ้าเกิดเป็นคุณครูภาษาอังกฤษก็นำคำศัพท์ต่างๆ ที่ต้องการให้นักเรียนได้มาใส่ลงไปในนี้ก็ได้นะครับ ซึ่งไอเดียตรงนี้เนี่ยผมมั่นใจว่าคุณครูแต่ละวิชาเนี่ยสามารถไปต่อยอดกันต่อได้อย่างแน่นอนนะครับ หลังจากที่เราได้แบบนี้แล้วนะครับ เราจะลบตารางทิ้งไปเลยนะครับ กดเลือกตารางแล้วกด delete นะครับ นี่เลยตารางก็จะหายไปในลักษณะแบบนี้นะครับ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะครับ เราจะกดไปที่แชร์ แล้วกดดาวน์โหลดนะครับทำการดาวน์โหลดภาพนี้นะครับ เป็นไฟล์นามสกุล dot png นะครับ แล้วกดดาวน์โหลดเลย หลังจากที่ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ เราจะทำอะไรกันต่อไปดูครับ ขั้นตอนที่สองก็คือการนำภาพ Jisaw ที่เราได้มีการใส่องค์ความรู้ลงไป ความรู้ลงไปแล้วมาสร้างในเว็บไซต์ im-a-puzzle นะครับ บอกเลยว่าผมยังไม่ได้ลองนะ เดี๋ยวจะลองไปพร้อมๆกันกับทุกท่านเลยนะครับ แอบตื่นเต้นเหมือนกันอยากเห็นว่ามันจะออกมาเป็นยังไงนะครับ ผมกด make your own puzzle เลยนะครับ กดเลย หลังจากนั้นก็กด choose file นะครับ แล้วทำการเลือกไฟล์ที่เราได้ทำกันเมื่อกี้นะครับ ลงมาสร้างเกม Jisaw เลยครับ โอเค กด Open ครับ นี่เลยนะครับ แล้วก็กดไปที่ลองกดขออนุญาตกด Play ดูนะครับอ่าขออนุญาตกด Save ก่อนนะครับ แล้วกดรอสักครู่หนึ่งนะครับ มันก็จะปรากฏมาว่าเราจะเล่นหรือว่าเราจะ copy link to clipboard นะครับ ในที่นี้ผม copy link to clipboard เลยนะ แล้วก็ลองเปิดแท็บใหม่มาวางดูนะครับ แอบลุ้นเหมือนกันว่านะครับ ออกมาเป็น Jisaw แล้วจะเป็นยังไงนะครับ อยากเขียนอยากเขียนนะครับ
Two thousand years later.
แทนแทนแทนออกมาแล้วหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ เป็นแบบ เก้า ชิ้น แต่ผมก็ลองนับนะว่ามันเกิน เก้า ได้ยังไงนะครับ อันนี้เดาว่านะครับ เดานะ ผมเดาว่าด้วยความที่ภาพมันขนาดใหญ่จำนวนชิ้นเลยได้เป็นแบบ สิบสอง ชิ้นนะครับ เนี่ยนะครับ จริงๆแล้วมันควรจะเป็น เก้า แต่ภาพมันขนาดใหญ่ มันก็เลยกลายเป็น สิบสอง ชิ้นนะครับ อ่าโอเค ไม่เป็นไรครับ ลองต่อดูนะครับ นี่เลยกลัวอะไรนะครับ เรามี Shadow ตรงนี้นะครับ ขออนุญาตลองต่อนะนะครับปึ๊บโอเค อันนี้อยู่ตรงนี้ อันนี้อยู่ตรงนี้ เวลาคุณครูให้นักเรียนเล่นนะครับ แล้วต้องการให้นักเรียนบันทึกความรู้ด้วย ภาพนี้มันบังใช่ไหมครับ เราสามารถกดซ่อนได้นะ นี่นะครับ กดซ่อนตรงนี้ แล้วก็ให้นักเรียนจดสิ่งนี้ลงไปในใบงานนะครับ หรือในสมุดก็ได้จดลงไปนะครับ หรือจะให้เล่นอีกรอบก็ได้ หรือจะใช้วิธีการอื่นๆที่คุณครูต้องการให้นักเรียนเนี่ยได้ความรู้ในการเล่นเกมนี้ผนวกรวมเข้าไปก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการและไอเดียง่ายๆ ที่จะทำให้เกมเกมนี้ได้ทั้งความรู้และความสนุกง่ายๆแบบนี้เลยครับ ในคลิปนี้ต้องเอาไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับ
Okay.
หวังว่าทุกท่านจะได้ประโยชน์จากการดูคลิปนี้ในการนำไปปรับใช้ในการสร้างเกม Jisaw ให้ได้ทั้งความรู้และความสนุกนะครับ ใครมีไอเดียอื่นๆที่อยากจะแบ่งปันสามารถคอมเมนต์มาที่ล่างคลิปนี้ หรือคลิปที่ผ่านมาได้เลยนะครับ เกี่ยวกับการสร้างเกม Jisaw หรือการใช้เกม Jisaw ครับ ทุกท่านครับ ทุกท่านชื่นชอบคลิปนี้ไหมครับ ถ้าเกิดชื่นชอบอย่าลืมกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วย และถ้าเกิดชอบมากๆนะครับ อยากเป็นกำลังใจให้กับ Teachdent Share ในการผลิตคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ต่อไป ทุกท่านสามารถกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Teachdent Share ในการผลิตคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้นห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวีดัสสวัสดีครับ อย่าลืมไปสร้างและอย่าลืมทดลองนำไปใช้กันนะครับ im a puzzle dot com เป็นอีกเว็บไซต์หนึ่งที่มีประโยชน์มากๆ ใช่ไหมครับ